สำหรับสองบวกสามบวกนะคะนิยามที่บอกว่ารถชนรถแล้วถ้าเกิดว่าเกิดกรณีเหล่านี้เนี่ยประกันสองบวกจะให้ความคุ้มครองไหมเผยทวนก่อนข้อแรกนะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุรถชนกันก่อน แล้วหลังจากนั้นรถเราถลายไปชนต้นไม้ไปชนเสาไฟฟ้านะคะประกันให้ความคุ้มครองทั้งหมดความคุ้มครองทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะเกิดความเสียหายขึ้นมาอะไรเท่าไหร่เนี่ยประกันคุ้มครองตามทุนที่เราเลือกซื้อไว้นะคะเรียกว่าเปิดให้แล้วกรณีรถชนหลังจากนั้นมันจะถลายเหินฟ้าลงน้ำเนี่ยก็ให้ความคุ้มครองนะคะส่วนข้อที่สองแล้วถ้าเกิดว่าเราทำประกันรถยนต์ไว้แล้วรถเราไปชนกับมอเตอร์ไซค์ล่ะคุ้มครองไหมก็เรียกว่าคุ้มครองเพราะว่าถ้าเกิดว่าชนกับยานพาหนะทางบกที่เดินเครื่องด้วยกำลังเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้าเนี่ยแม้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คุ้มครองหรือจะเป็นรถอีแต๊กรถอีแตนก็ให้ความคุ้มครองปกติแม้ว่ารถจะไม่ได้จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกก็ถือว่าเป็นยานพาหนะทางบกคุ้มครองปกตินะคะข้อที่สามคือ สลับกันกับข้อที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเกิดเหตุรถเราไปชนเสาไฟฟ้าก่อนล่ะแล้วมันถลายไปชนรถนะคะความคุ้มครองของประกันสองบวกสามบวกจะให้ความคุ้มครองในการซ่อมเฉพาะ เหตุที่รถไปชนกับรถด้วยกัน อย่างเช่นถ้าเกิดว่ารถไปชนเสาไฟเกิดความเสียหายด้านฝั่งขวามือแล้วถลายไปชนรถเกิดความเสียหายด้านซ้ายมือแบบนี้ค่ะประกันจะซ่อมให้ฝั่งที่ชนรถก็คือฝั่งซ้ายมือแต่ฝั่งขวาที่ชนกับเสาไฟฟ้าประกันไม่ซ่อมให้เราต้องจ่ายเองนะคะและข้อที่สี่รถไปชนกับเหล็กหรือไม้ ที่มันยื่นมาจากรถคันข้างหน้าที่เขาบรรทุกแม้ว่าตัวรถจะไม่ได้ชนไม่ได้ปะทะกันเลยก็ถือว่าชนกับยานพาหนะทางบกเพราะว่าเหล็กหรือไม้นั้นอยู่บนรถคันข้างหน้าเรียกว่าชนกับรถประกันเคลมให้ปกติ ข้อที่ห้านะคะแล้วถ้าเกิดว่ารถเนี่ยมันไปชนกับลังไม้หรือของที่มันหล่นลงมาจากรถคันข้างหน้าล่ะ กรณีแบบนี้ประกันจะไม่คุ้มครองนะคะสองบวกสามบวกไม่คุ้มครองให้เพราะว่าของมันหล่นออกมาจากรถแล้ว แต่กรณีแบบนี้ถ้าเรามีกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถกล้อง ซี ซี ที วี ให้นำหลักฐานนี้ไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วไปเรียกกับรถคันที่เป็นต้นเหตุได้ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะข้อที่หกนะแล้วถ้าเกิดเราขับรถอยู่ดีๆแล้วมีล้อรถใครก็ไม่รู้มันพุ่งมาชนรถเราล่ะ แบบนี้ประกันสองบวกสามบวกให้ความคุ้มครองค่ะเพราะว่าล้อรถถือเป็นส่วนควบของรถนะคะก็เรียกได้ว่าเข้านิยามสองบวกสามบวกรถชนรถประกันคุ้มครองให้และข้อสุดท้ายคือกรณีที่รถคันอื่นเบี่ยงเลนแล้วมาเบียดเราแล้วทำให้เราเสียหลักลงข้างทางเนี่ยสองบวกสามบวกก็จะไม่ได้ซ่อมให้เพราะว่าไม่ได้เข้านิยาม นะคะก็ให้เราไปเรียกร้องกับต้นเหตุนะอันนี้ไปแจ้งความร้องทุกข์ไปตามกระบวนการนะคะ